กิริกิริกิระกิระกิริกิริกิระกิระสองคำนี้ไม่เหมือนกันเด้อ อันดับแรกคำว่ากิริกิรินะคะมันจะแปลว่าจวนเจียนหรือว่าออกแนวแบบอุ้ยเฉียดฉิวแบบอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้แบบโอ้โหเกือบเกือบสายและอะไรประมาณนี้นะคะก็คือจะเป็นแบบออกแนวฉิวเฉียดแบบเฉียดแบบเออประมาณนั้นนะคะส่วนไอ้เจ้าคำว่ากิระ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 นะคะตัวนี้นะคะจะแปลอีกคนละความหมายเลยนะคะจะมีความหมายว่าอะไรที่มันมาออกแนวแบบวิบวับวิบวับวิบวิบวับอะไรประมาณนี้นะคะยกตัวอย่างเช่นอะไรเนี่ยอ่ะวัดไทยเนาะวัดไทยมันจะมีอะไรที่มันวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงก็คือเป็นประกายเวียบว้าบเวียบว้าบแบบเนี้ยเขาจะเรียกว่ากิระกิระนะคะคำในลักษณะแบบนี้ในภาษาญี่ปุ่นจะมีเยอะมากเลยนะคะมันจะมีสองกลุ่มนะคะก็คือคำเลียนเสียงกับคำเลียนสภาพนะคะถ้าสองคำเมื่อสักครู่นี้จับคำแรกจะเป็นเลียนเสียงมั้งเออส่วนคำที่สองจะเป็นเลียนสภาพนะคะก็คือสภาพที่มันแบบเออเป็นแบบวับแวบวับแวบก็เรียกเป็นกิระกิระแบบนี้นะคะใครเรียนภาษาญี่ปุ่นในเชิงลึกๆจะค่อยๆได้เรียนรู้หรือว่าค่อยๆได้เจอคำในลักษณะแบบนี้แล้วเซเตจะบอกว่าเซเตก็เป็นคนหนึ่งที่บางทีจำสลับกันแล้วก็ใช้สลับกันเพราะเสียงมันค่อนข้างคล้ายกันพอสมควรแต่ว่าสนุกมากนะคะสำหรับคำกลุ่มนี้นะไว้วันหลังจะมาแชร์เพิ่มเติมนะคะ